สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่ในครัวจ้ะวันนี้จะมาทำห่อหมกจ้ะห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะก็มีเนี่ยจ้ะ มีหมู แล้วก็มีที่รองพื้นห่อหมกจ้ะมีใบคาวตองกับใบหม่อนจ้ะ ไม่เคยทำแต่จะมาลองทำกินดูจ้ะใบหม่อนกับใบคาวตองจ้ะ แล้วก็มีหน่อไม้จ้ะ เครื่องปรุงก็มีข้าวเจ้า2 ช้อนโต๊ะจ้ะไข่ลูกนึงแล้วก็พริกแกง น้ำปลาซีอิ๊วขาวกะทิ ชูรสรสดีแล้วก็กระทงจ้ะ เดี๋ยวจะมาดูส่วนผสมกันจ้ะว่ามีอะไรมั่งเติมใส่ลงไปก่อนจ้ะ ใส่พริกแกงกลัวเผ็ดจ้ะ ใส่ไป หน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ พริกแกงเราจ้ะ แล้วก็ ใส่กะทิลงไปจ้ะ อู้ กะทิล้างมือแล้วนะจ๊ะ อร่อย อู้ ล้างมือแล้วจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะกะทิใส่ลงไปแค่นี้ก่อนจ้ะ แล้วก็คนจ้ะ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันนะจ๊ะ คน รสชาติเอาตามใจชอบเราเลยจ้ะ คนก็ปากก็ใส่ กินไม่เค็มก็ใส่ไปแค่นี้ก่อนจ้ะ แล้วก็ชูรสจ้ะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จจ้ะ นี่จ้ะก็ตีส่วนผสมเครื่องแกงให้มันเข้ากันจ้ะใส่แป้งข้าวเจ้าไป2 ช้อนจ้ะแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปจ้ะ ล้างมือแล้วจ้ะใช้มือจ้ะ แล้วก็เอาหมูเนี่ยจ้ะตามใจชอบเลยจ้ะของเรา อันนี้เป็นสันคอจ้ะใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปแค่นี้ก่อนจ้ะ ดูว่ามันเยอะยัง ใส่อีกจ้ะ เยอะๆกินเองทำเอง เครื่องปรุงไม่ตายตัวนะจ๊ะแล้วแต่คนชอบจ้ะว่าชอบเค็มใส่ เครื่องปรุงนี่คือตามใจชอบไม่มีสูตรตายตัวจ้ะกะเอาจ้ะ พอเราใส่ไปแล้วเราก็ชิมจ้ะ ทำไม่เป็นหรอกจ้ะ แต่อยากกินโทรไปถามแม่มาว่าทำยังไงมั่ง ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะปกติมันใส่ไก่แต่ไม่มีไก่ก็ใส่หมูนะจ๊ะอยากกินใส่หมู แล้วก็คนจนให้มันเหนียวอะจ้ะ เดี๋ยวรอดูจ้ะ ตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วจ้ะผสมกันเสร็จแล้วจ้ะเราเอาไปนึ่งจ้ะ ก็ตักข้าวใส่กระทงจ้ะกระทงใบกล้วยกล้วยปลูกเองจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามใจชอบเลยจ้ะ ใส่เยอะๆจ้ะแน่นๆจ้ะโอ้เยอะไปเปล่า แบ่งใส่กระทงนั้น กระทงทำเองจ้ะ ไม่สวยไม่งามหรอกจ้ะแต่ขอ นี่จ้ะโอ้แน่นแน่นเอากระทงใหม่ มาดูอีกทีตอนสุกจ้ะ มาดูอีกทีตอนสุกจ้ะ นี่จ้ะห่อหมกของคนเข้าป่าไปด้วยกันสุกแล้วจ้ะน่ากินไหมจ๊ะ โหเดี๋ยวลองชิมจ้ะว่ามันอร่อยไหม ลองชิมจ้ะโหสิน่ากินมาก <laughs> โอ้ร้อนร้อนร้อนมากเพิ่งลงจากเตาจ้ะขอชิมนะจ๊ะโอ้โอ้ขอชิมขอชิม โอ้ย ขอชิม อร่อยจ้ะแต่เผ็ดไปนิดนึงจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ แนะนำเมนูจ้ะใครอยากกินห่อหมกลองทำจ้ะหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ ประเทศเยอรมันมาห่อหมกใส่หมูจ้ะ ก็ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและกำลังรับชม อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ใครอยากกินอะไร ทำกินจ้ะใคร อร่อยอันไหนทำอันนั้นจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ รักคนเข้าป่าไปด้วยกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะคลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะพร้อมกับเมนูอร่อยอร่อยจ้าสวัสดีจ้า